เปลี่ยนสีผมต้อนรับวาเลนไทน์กัน ก็คือทุกคนดูสีผมตอนนี้ ไม่สม่ำเสมออย่างหนักดำน้ำตาล อุ้ยมีผมงอกด้วย เราก็เลยซื้ออันนี้มาทุกคนจาก EVEANDBOY นะคะ เป็นของ ดีแคช สี 801 ก็จะเป็นการย้อมผมแบบครีมครั้งแรกเลยทุกคน เพราะว่าพักอะไม่เคยย้อมแบบครีมมาก่อนเลย คือปกติใช้แบบโฟมตลอด แต่อันนี้เขาบอกว่ามันย้อมง่ายก็คือจะมาลองดูกันแล้วเราก็จะมาทำการแบ่งผมกันก่อนนะคะทุกคน เราก็จะใช้อันนี้นะคะสองกล่องผสมรวมกัน เพราะว่าแบบ ผมก็ค่อนข้างยาว ไหม นี่ก็คือบีบอันนี้ลงไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำยาอันนี้ลงไปเพิ่มนะคะ ก็คือแบบได้เยอะมาก โอเคเราก็จะมาเริ่มกันเลย เฮ้ยมันก็ทำไม่ยากอยู่นะทุกคน ก็คือไม่รู้ว่าทั่วไหมนะตอนเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพักทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมานวดให้สีเสมอกันอีก 5 นาทีเอาจริงๆนี่คือเพิ่งใช้ครั้งแรกใช่ป่ะเรารู้สึกว่าแบบชอบมากอะคือมันไม่แสบเลยเว้ยทุกคน แล้วกลิ่นก็คือไม่ฉุนด้วย เสร็จแล้วทุกคนสีออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ สวยมาก คือแบบ ใช้แล้วผมยังสุขภาพดีอยู่เลยอะทุกคนดูดิ นี่ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ข้างหลังทุกคนว่าไง สีสวยไหม คือมันเท่ากันแล้ว สวยอะดูแบบ เป็นผู้หญิงหวานๆอะ ไปหาซื้อตามกันได้ทุกคนที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไป ข้าวมาดูตอนโดนแดด สวยมาก